นะครับนี่กับช่อง Time w i t h Fail นะครับนี่คือผมไปนะครับ แล้ววันนี้เราจะไม่เกม Free Fire นะครับ อันนี้ผมมาเล่นโหมด 44 จัดอันดับนะครับ 44 แรง ตอนนี้ผมลืมกดอัดนะโทษทีนะทุกคนดู ทุกคน ผมเล่นไม่เก่งอ่ะทุกคน ถ้าใครมีอะไรแนะนำก็บอกผมได้นะ ทุกคนผมฟุก
First blood.
ปืนทุกคนผมฟุกอ่ะ
มันอยู่นี่
พอเพื่อนเปิดไมค์อ่ะ ผมจะตายว่ะทุกคน กินยาก่อน
Triple kill.
แตกหมดทุกคนผมทำได้ไงเนี่ย ผมฟุกเหรอ ทุกคนแต่ตัวเลขที่ผมยิงไปอ่ะ ผมก็คือ ผมตะลึงเลยนะทุกคน ตะลึงยังไงรู้ไหมทุกคน ผมไม่เคยยิงจูบขนาดนั้นเลยนะ โห เกินมากเลยทุกคน ขออภัยในภาพกระตุกด้วยนะ ถ้าในที่อัดกระตุกก็ขออภัยนะครับ พอดีตัวอัดไม่มาเราต้องใช้ในแอปก่อน ก็คือผมไม่ค่อยถนัดแอปอะ ถ้าใครอยากให้ผมทำแรงไต่ขึ้นแดงก็ ผม ทักมาหาผมดีกว่า
First blood.
ก็ชื่อช่องก็ เขาบอกดีกว่าทุกคน แอค ผมยิงหัวไม่ค่อยถนัดอ่ะ เฮ้ย ผมได้ยินเสียงมันอยู่ทุกคน
Double kill.
ทุกคนใจหายเลย ทำสันดีกว่านะทุกคน อันนี้คือครั้งแรกที่ผมทำคลิปในโทรศัพท์นะ ทุกคนอย่าว่าผมเลยนะ เมื่อเคยเล่น Free Fire ในโทรศัพท์ ได้แค่ 3 เดือนเองทุกคน
First blood.
โอ้ทุกคนขออภัยนะครับ มันกระตุกอะทุกคน เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเหี้ย โอ้ทุกคนไม่ไหวว่ะ โอ้เมื่อกี้กระตุกได้ไหมทุกคน ขออภัยนะครับ ถ้าคนอยากให้ผมทำไฮไลท์ยิงหัว บอกมาได้เลยนะครับ หรือให้ stream หรืออะไรแต่ถ้า stream มันต้องให้ของผมมาก่อนนะ ผมก็นึกว่ามันหยุดอันนี้ไปแล้ว
First blood.
เฮ้ย
Double kill.
อุ้ยทุกคน เดี๋ยวนัดเดียวตายนะน่ะทุกคนถ้าผมยิงโดนอ่ะ
Double kill.
เฮ้ยอย่างนี้ผมเก็บได้2ตัวอ่ะดูคิวดูคิวแปลกค่ะครับ เฮ้ยเพื่อนโดนซ้ำได้นะ
Thanks.
สู้ๆสู้ๆครับ มาดูเพื่อนเล่นกันนะทุกคน เพื่อนลูกซองได้ไหมเพื่อนไหว้ละ
Triple kill.
เนี่ยทุกคน ที่จริงอ่ะผมมีตี้ผมนะแต่เขาไม่ว่างกันวันนี้ เราไปสอบกันที่ คนเปิดไมค์ด้วยทุกคน ดูคนดูดิ ใจเย็นเบอร์สี่ใจเย็น ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ย ใจเย็นเบอร์สี่ ปืน กอซ่าสวย สวยเลยทุกคน
First blood. Double kill.
Thanks.
Triple kill.
ทุกคนกระตุกมากเลย
Ace!
โอ้ผมตัวแบกนะนี่ เอาเรื่อง โอ้ลอยวอลผมหมดเลย โอ้ทุกคนโคตรกระตุกเลยเมื่อกี้
First blood.
Thanks.
Triple kill.
อ้าว ก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ย ทุกคนก็ตึงเลยอ่ะตาเนี้ย อุ้ยเก๊กไปหนึ่งดี15ตัว มาดู damage นะทุกคน หน่วย10ละ5,534ป่ะทุกคน อ้าว มา ถ้ากระตุกอะไรขออภัยนะ บอกเลย อัดครั้งแรกในโทรศัพท์ รับภารกิจ เฮ้ยทุกคน อู้ได้รถคันใหม่เร็ว ถ้าใครอยากให้ผมเล่นนะ เนี่ยเอาแบกแรงผมได้นะทุกคน ขาดอีกแค่นิดเดียวเอง แล้วผมบวกก่อนว่าได้เท่าไหร่แล้วคน เท่าไหร่ทุกคนนะแป๊บนึงนะ ฝนตกเน็ตมันช้าแล้วคน มันก็เลยกระตุกนะทุกคนบ้านผมมันฝนตก มาแล้ว2554อ้าว 2554 ลบ 2600 ทุกคน อีก 46 แต้ม นะครับ จบแล้ว มา สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย